40 ปีที่แล้วนะครับเฉินหลงหนังจีนฮ่องกงเขาก็มีนะครับ หนังไทยเราก็มีเฉินหลงนะครับ เฉินหลงคนนี้แหละครับกำลังฝึกมวยจีนอยู่กับ อาจารย์ยาจกซูนะครับ อาจารย์ยาจกซูคนนี้ก็คือคุณโป๋เป่าปี คุณโป๋เป่าปีนี่รับบทเป็น ยาจกซูอาจารย์หมัดเมานะครับก็หลายเรื่องนะครับที่เห็นนะครับเรื่องนี้รู้สึกจะแสดงน้อยหน่อยนะครับไม่เหมือนเรื่อง เต้าหวยไหลเลี้ยวนะครับซึ่งเยอะหน่อย ส่วนคนที่บอกว่าตัวเองคือเฉินหลงไทยนะครับเดี๋ยวดูหน้ากันนะครับ นี่เรียกว่าฝึกวิชาจนอาจารย์ยาจกสูนั้น เรียกว่าสิ้นใจตายเลยนะครับ เรียกอาจารย์ไม่ตื่นแล้วนะครับ นี่ครับ มอบความรู้เสร็จหนังก็ให้อาจารย์ยาจกสู หรือคุณโป๋เป่าปีนี่ตาย เจ้าหลงไทยก็จะออกไปแก้แค้น แทนพ่อตัวเองที่ถูกยิงตายนะครับในหนังเรื่องนี้เขาบอกเลยนะครับว่าคนนี้คือนักแสดงที่ตั้งชื่อเลยนะครับว่าเป็นเฉินหลงไทย ส่วนนางเอกเป็นคุณปิยมาศบุญยกุลนะครับนี่แหละครับ แต่ว่า อ่านเบื้องหลัง ไม่ทราบนะครับว่าชื่อจริงนั้นชื่ออะไรนะครับวันนี้ผมก็เลยตัดภาพมาเพื่อที่จะบันทึกเก็บไว้นะครับว่า40 ปีที่แล้วนะครับหนังไทยเราก็มีเฉินหลงอีกคนหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นเฉินหลงไทย อยู่กับหนังเรื่อง ปืนปากกาสิทธิ์ ของคุณชายน้อยรุจิโรจน์นะครับผู้หญิงที่ยืนคุยด้วยก็คือคุณปริยารุ่งเรืองนะครับ